หมอปลายผ่าดวงแอฟ ทักษอร ฟันชัดคนรู้ใจคือใคร เอ๊ะ หรือพิธานนกุลแค่ตัวหลอก หมอปลายพลายกระซิบทำนายดวงความรักของนักแสดงสาว แอฟ ทักษอรมีคนคุยหลายคน ลุ้นเปิดตัวหนุ่มจริงช่วงปลายปี เรียกว่าตั้งแต่นักแสดงสาวแอฟ ทักษอรออกมายอมรับว่ามีคนคุยแล้ว แต่เจ้าตัวก็ขออุบไว้ก่อน ว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใคร บอกเพียงแค่ว่าถ้ามีอะไรอัปเดตแล้วจะรีบมาบอก งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างจับตาแล้วก็ลุ้นไปตามๆกัน ล่าสุดนั้นด้านหมอดูชื่อดังอย่างหมอปลายพลายกระซิบ ได้ออกมาผ่าดวงของแอฟ ทักษอรผ่านทางรายการปอกระซิบ ทางช่อง YouTube Get Fail หลังจากที่สาวแอฟนั้นมีข่าวกิ๊กกักกับหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุล และนักการเมืองชื่อดังทิมพิธา หมอปลาเผยว่าตอนนี้แคนดิเดตมีสองคน ซึ่งก็ไม่ใช่ทิมพิธา แต่เป็นหนุ่มรุ่นน้องทั้งคู่ น่าจะเปิดตัวชัดเจนจริงๆก็ช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้า โดยต้องเป็นลูกสาวก็คือน้องปีใหม่อนุมัติ หนุ่มรุ่นน้องอีกคนที่ว่าหน้าตาก็ทรงคล้ายกับนนกุล จึงแยกไม่ค่อยออก แต่คนที่คุยพิเศษก็มีคนเดียว แอฟ หัวใจจะกระชุ่มกระชวย ไม่อยากกลับไปอยู่ในความรู้สึกเดิมที่ต้องรู้สึกเป็นผู้ใหญ่ตลอดเวลา โดยคนรู้ใจคนนี้ก็เจอกันบ่อย ส่วนอีกคนนึงอาจจะเจอกันเรื่องงาน แต่คนรู้ใจคนนี้เจอกันบ่อยกว่า หนุ่มคนรู้ใจคนนี้ในใจอึดอัดอยากจะประกาศว่าคบ แต่พูดไม่ได้ ต้องรอฝ่ายหญิงอนุญาต จากที่ดูดวงถ้าเปิดตัวช่วงปลายปีนี้เข้าปีหน้าจะปังทั้งคู่ แต่ถ้าเปิดช่วงนี้ถึงเดือนพฤศจิกายน จะโดนโจมตีมากมาย และผู้หญิงค่อนข้างเป็นฝ่ายเสียหาย แอฟกับทิมพิธานั้นมีลักษณะเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจ ช่วยกันปรึกษาได้ทุกเรื่องรวมทั้งเรื่องลูก เปิดดวงมามีความคล้ายเป็นคู่กันเหมือนจะมีใจแต่ความสุขที่สุดอยู่อีกฝั่ง นอกจากนี้หมอปลายยังระบุว่าดวงของนนกุลมีงานเยอะ ต้อง save ตัวเองเพื่อความปลอดภัยจากอะไรบางอย่าง มีความรู้สึกต้อง save คำพูด กลัวหลุดกลัวโป๊ะ แต่ปีหน้าเปิดได้เต็มที่ คิดว่าน่าจะคลิกกับแอฟ ทักษอร นิสัยส่วนตัวไม่เจ้าชู้ ชอบคนอายุมากกว่า มีประสบการณ์เยอะกว่า ช่วยกันทำมาหากินและรักเด็กมาก นนกุลอาจจะดูเด็กด้วยอายุแต่วุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่ มีความน่ารักและเหมาะสม ไม่เครียด ช่วยกันผลักดันให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างเหมาะสมตามเวลา สบายๆ ถ้าแอฟอยากรู้สึกแฮปปี้ง่ายๆ ก็น่าจะชอบแบบนี้ ไม่ต้องคีปลุกตลอดเวลา หมอปลายได้สรุปว่าแม้จะมีแคนดิเดตเป็นหนุ่มรุ่นน้องอีกคนที่หน้าคล้ายนนกุล แต่สุดท้ายคิดว่าไม่น่าจะพลิกโผมาก